สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อกุหลาบเลื้อยมาอีกแล้วนะคะสองต้น ก็ร้านเดิมนั่นแหละค่ะ พอดีมันลดราคาก็เลยไปเอาอีกมาสองต้นหมดแล้วนะคะ ต้นที่ลดราคาเป็นกุหลาบเลื้อย รู้สึกจะสีส้มต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งนั้นไม่รู้สีอะไร ดูจากป้ายนะคะ โร โรยาลุ ซันเซตโต นี่ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ นี่ค่ะชื่อกุหลาบ มาจากอเมริกา สีส้ม เขาบอกว่าความใหญ่ของดอกอยู่ที่ประมาณนี่นะคะ เนี่ย สิบสามถึงสิบห้าเซน เนี่ย รายละเอียด เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อย เป็นสีส้มค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ต้นนี้ตั้งราคาขายไว้ที่ <laughs> เดี๋ยวนะคะ ห้าพันแปดร้อยเยนนะคะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เอาราคานี้หารสามนะคะ จะได้ประมาณราคาเงินไทย เขาบอกว่าลดราคาไปเถียงเขานั่นแหละค่ะ เราเป็นคนไทย เรื่องต่อรองราคานี่ไม่แพ้ชาติใดอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ก็ได้มาต้นละพันเยน หนึ่งพันเยนก็ตีเป็นประมาณสักสามร้อยบาทนะคะ ก็มันไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เราเอามาเลี้ยงดูปูเสือเผื่อมันจะรอดนะคะ ถ้ารอดก็เป็นเรื่องดีขาวๆนี่คือเพี้ยแป้งนะคะ เนี่ย เอาแปรง แปรงสีฟันมาขูดๆมันก็หายค่ะ หรือไม่ก็เอาน้ำ น้ำที่แบบว่าฉีดแรงๆนะคะ มันก็กระเด็นหายไปเหมือนกัน อันนี้เพี้ยแป้งนะคะ ถ้ามียาก็เอายาฉีดค่ะ เพี้ยแป้งก็เป็นเกือบทุกต้นละค่ะ นี่ถ้าเป็นนะคะ เพี้ยแป้ง เนี่ย เพี้ยแป้ง ได้มาสองต้นนะคะ กระถางอันนี้น่าจะเบอร์หกค่ะ ได้มาสองต้น เนี่ยที่มีพลาสติกตรงเนี้ยนะคะ ตรงโคนต้นเนี่ย แกะออกนะคะ เนี่ยเนี่ยพลาสติกขาวๆแบบเนี้ย ให้แกะออกนะคะ แล้วก็แนะนำอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างก็คือ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ คือปีนี้เขาจะไม่ดอกนะคะ เขาจะติด ติด เอ่อ ติด แตกกิ่งก็คือเดือนหน้านะคะ ช่วงเดือนมีนานะคะ อันนี้แนะนำนะคะ นี่เวลาก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย กิ่งเล็กๆพวกนี้ตัดทิ้งให้หมดนะคะ นี่กิ่งที่มันไม่สวยไม่มีประโยชน์เนี่ย ตัดทิ้งเลยค่ะ กิ่งเล็กๆพวกนี้นะคะ เนี่ย ตรงโคนต้นเนี่ยกิ่งเล็กๆอันนี้ก็ไม่เอาค่ะเนี่ย ตัดทิ้งนะคะ นี่เหมือนกันค่ะอันนี้ก็ไม่เอา ตัดทิ้งค่ะ เนี่ยตัดทิ้ง ที่มันแตกมากิ่งเล็กๆอย่างนี้นะคะเนี่ย ตัดทิ้งหมดเลยนะคะเพราะว่าไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว นี่ค่ะเนี่ยแนะนำเลยนะคะให้ตัดแบบนี้เหลือไว้แต่กิ่งใหญ่ๆที่ สมบูรณ์และแข็งแรงเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งเลยนะคะเนี่ย มันไม่ดอกหรอกมันไม่มีประโยชน์แล้ว นี่ค่ะ ตัดทิ้งเลยค่ะกิ่งยังดีนะคะเพราะว่า ปลายยอดมันยังไม่ตาย ก็เชือกที่เขามัดมานี่ไม่ต้องไม่ต้องแกะนะคะปลูกแบบนี้แล้วค่ะมันจะได้ไม่ถ้ามันแยกออกไปเนี่ยเราจะปลูกลำบาก นะคะเนี่ยกิ่งเล็กๆพวกนี้ ตัดทิ้งเลยค่ะ มีสองแง่งสามแง่งแบบนี้ไม่ต้องเอานะคะ ตัดไปเลยค่ะ อันนี้คือแนะนำนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมันมีสองแง่งใหญ่ๆแบบนี้ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลือกเอาไว้กิ่งเดียวคือกิ่งนี้แหละค่ะอันนี้ก็ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ มองไม่เห็น ตัดทิ้งไปเลยค่ะ นี่ไม่เอานะคะ ตัดมาแบบนี้ก็เนี่ยออก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่ แตกมาสองสองแง่งสามแง่งนี้ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่เอานะคะ เนี่ยค่ะ กรรไกรนี้ใช้ดีตัดดีมากค่ะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ก็เวลาปลูกก็ปลูกแบบนี้เลยค่ะเนี่ย เสร็จแล้ว ปลูกก็ปลูกต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะต้นนี้ตัดเหมือนกันค่ะเนี่ยที่แตกๆออกมานี่ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่กิ่งเล็กๆแบบนี้ เราจะปลูกให้ตัดเลยนะคะ กุหลาบเลื้อยให้ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาไม่ดอกหรอกค่ะไม่ดอก ก็มันเป็นกิ่งที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว นี่นะคะตัดทิ้งให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราเอาเอาไปปลูกลงดินกันค่ะตามมาดูนะคะ ดินที่ผสมไว้เหมือนเดิมค่ะดินปลูกต้นไม้ดอกไม้กุหลาบนะคะ นี่ค่ะดินธรรมดาหนึ่งถุงสี่สิบลิตรแล้วก็ขี้วัวอีกหนึ่งถุงนะคะแล้วก็มีผสมปุ๋ยค่ะ เนี่ยปุ๋ยเล็กน้อยนะคะเนี่ยเราผสมกันให้เข้ากันนะคะ ใช้ดินใหม่นะคะเวลาปลูกกุหลาบนี่ค่ะดินผสมเรียบร้อยแล้ว อยากให้ดูค่ะ เคาะดินออกจากกระถางมาเมื่อกี้นะคะ หนอนเต็มเลยค่ะข้างในเนี่ย ตัวแบบนี้นะคะ เล็กๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย สามสี่ตัวเลยนะคะ นี่ เวลาจะปลูกก็ดูก่อนนะคะ เคาะดูเช็คดู มันกินรากต้นไม้นะคะ รากกุหลาบ มันกินทุกอย่างแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หลายตัวเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวเนี่ย สี่ตัวเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ สี่ตัวเลยนะคะ ตัวร้ายเลย โอ้ ห้าตัวด้วย เนี่ย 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 ห้าตัวด้วย อ้าย ตายแล้ว เนี่ย เคาะดูเมื่อกี้เลยค่ะ เนี่ย เนี่ย ออกจากกระถางเลยนะคะเนี่ย เคาะดู จะทำยังไงเหรอ ก็ต้อง นี่ค่ะ เคาะดินในนี้ออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห เต็มเลยค่ะเนี่ย โอ้โห เป็นสิบเลยค่ะเนี่ย เคาะดินออกให้หมดเลยนะคะ นี่ แบบนี้เจ๊งเลยนะคะเนี่ย เนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยนี่ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ โอ้โห นี่ เคาะดินออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ย เคาะออกให้หมดเลย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เนี่ย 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 ตายแล้ว เจ๊งนี่เป็นท่าแน่วันนี้ อากัง อากังนี่คือไม่ได้เลยนะ นี่เพื่อนๆดูอยากให้เห็น นี่ อยากให้ดูเนี่ย ตายแล้วเนี่ย ต้องฆ่ามันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไป ไปที่อื่นนะคะเนี่ย เต็มเลย เนี่ยเคาะดินออกให้หมดนะคะ เนี่ย เนี่ยเคาะดินออกให้หมดเลย อืม ตายแล้ว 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 เจอแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห เนี่ยเพียบเลยค่ะ เนี่ย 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 เพียบเลย เนี่ย เนี่ย ถ้ามันปลูกในกระถางมันชอบเป็นค่ะ ชอบเป็นแล้วเป็นเยอะนะคะ เนี่ย ถึงบอกว่าเวลาปลูกกุหลาบในกระถาง ให้ ให้พยายามให้เปลี่ยนดินทุกปีนะคะ ปีละครั้ง เปลี่ยนดินทุกปี ในกระถางเนี่ยมันชอบเป็นเยอะค่ะ เป็นเยอะกว่าปลูกลงดินอีก โอ้โห เพื่อนๆดูนะคะ ตัวร้าย ตัวร้ายนี่ เห็นไหมนี่ เนี่ย ตัวร้ายเลยเนี่ย จากต้นนี้นะคะ ที่ซื้อมาใหม่วันนี้นะคะ เนี่ย ตัวร้ายเลย เพียบเลยนะคะ ต้องฆ่านะคะ และทีนี้ตรงที่เราจะปลูกจะปลูกตรงนี้นะคะ นี่โรยดินไปแล้วนะคะ สำหรับฆ่าหนอนฆ่าแมลงฆ่าไอตัวนี้ด้วยค่ะเนี่ย โรยดินไปแล้ว เออ โชคดีนะคะ ที่เอายาโรยลงไปก่อน นี่ค่ะ ถามว่าฆ่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ก็ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฆ่าพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกแมลงที่อยู่ในใต้ดินนะคะ พวกปลวกอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ยาที่ใช้ก็ใช้ยาดีหน่อยแพงหน่อยนะคะ นะคะ ดินในนี้ทิ้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเขียวๆออกมานี่ โอ้โห แม่เจ้าเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวทำการปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปจัดการก่อนนะคะ ก็จัดการ ทำยังไงเหรอคะ ล้างน้ำเรียบร้อยค่ะ ฉีดน้ำแรงดันสูงแบบอย่างแรงนะคะ นี่ค่ะ ฉีดน้ำล้างรากเรียบร้อยค่ะ ไม่มีอะไรเกาะแล้วนะคะ <laughs> ก็ แน่ใจว่าไม่มีหนอนแล้วนะคะ ส่วนมันจะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่รวมๆแล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะ มาจะปลูกกันแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเอาดินใหม่ลงไป หลุมที่จะปลูกนี่โรยยาแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าใช้ยาอะไร ตัวนี้ค่ะ ภาษาไทยไม่แน่ใจนะคะ ตามเว็บไซต์ก็มีค่ะ ตัวนี้แหละค่ะเนี่ย เนี่ย รากกุหลาบ รากต้นไม้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะกุหลาบนะคะ ต้นไม้อย่างอื่นก็ได้ ออรูโตลักุนะคะ เนี่ยค่ะ ฆ่าหนอน ฆ่าแมลง ฆ่าอะไรมันจะเขียนในนี้นะคะ ถ้ามีเอ่อ อะไรนะ แอปแปลภาษาก็ลองไปแปลดูนะคะ โลหกนะคะ ถุงนี้ก็เกือบสามร้อยเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ใช้ฉีดมีความเหม็นนะคะ ใช้โรย ฆ่าหนอน ฆ่าแมลง ฆ่าปลวกใน ใต้ดินนะคะ มาจะปลูกกันแล้วนะคะ มุมนี้เลยค่ะ เอาดินใหม่ลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ ถามว่าปลูกแบบนี้กุหลาบไม่เป็นไรเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะไม่มีใบไม่มียอดอยู่แล้ว ปีหน้ามันถึงจะแตกใบแตกยอด ไม่เป็นไรค่ะ เราล้าง ล้างแล้วก็จัดการได้เลย แต่ถ้ากุหลาบมีใบมียอดอ่อนหรือมีดอกห้ามแตะแบบนี้นะคะ แตะไม่ได้เลยนะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะทำแบบนี้ค่ะ ที่บ้านก็เหมือนกัน หัวกะโหลกให้โผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ ไอ้ดินเมื่อกี้นี่ทิ้งหมดนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ ห้ามเอามาผสมในแถวนี้นะคะ ใส่ถุงขยะทิ้งต่างหากนะคะ ดินเมื่อกี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ เทดินใหม่ลงไปเลย นะคะ ใช้ดินใหม่หมดเลยนะคะ ดินใหม่ที่เราผสมไว้เมื่อกี้ กดๆลงหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็ให้รดน้ำเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ โอ๊ยโอ๊ย โทษที นี่ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็มัดไว้อย่างนี้แหละค่ะ ไม่ต้องแก้มัดแก้เชือกนะคะ นี่ค่ะ มัดไว้แบบนี้ ปีนี้ไม่แตกใบแตกกิ่งอยู่แล้วนะคะ ปีหน้าช่วงเดือนกุมภามีนาจะเริ่มแตกมาให้นะคะ นี่ค่ะ มัดไว้แบบนี้ อ่ะ อย่างน้อยก็เทดินเก่าทิ้งหมด ฆ่าหนอนฆ่าแมลง แล้วก็โรยยาด้านล่างไปแล้ว ก็อุ่นใจไปได้เปาะหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ดินเก่าที่เมื่อกี้นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย ไม่เยอะหรอก เดี๋ยวจะเอาถุงขยะมาใส่แล้วเท เอาไปทิ้งนะคะ ไม่สามารถใช้ได้นะคะ อย่าเด็ดขาดนะคะ ที่ปลูกไปแล้วไม่แน่ใจ ขุดขึ้นมาใหม่นะคะ <laughs> เคาะดินออกใหม่ ล้างรากใหม่ค่ะ ฉีดน้ำอย่างแรงนะคะ ล้างแบบสุดๆเลย ไม่มีทั้งดิน ไม่มีทั้งหนอนนะคะ เพื่อความแน่ใจค่ะ อันนี้เฉพาะกุหลาบเลื้อยที่มันไม่มีใบ ไม่มี ไม่มีดอกแล้วนะคะ ถึงจะทำได้ ถ้าต้นไหนยังมีใบมีดอก หรือติดใบอ่อน หรือแตกกิ่งกระโดงอยู่ ห้ามทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จับล้าง ปลูกใหม่ค่ะ หลังจากปลูกไปเมื่อวันสองวันก่อนนะคะ นี่ก็ปลูกใหม่ค่ะ ล้างรากเรียบร้อยนะคะ รากก็สวยงามแข็งแรงค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยตัดกิ่งเล็กๆออกให้หมดนะคะ เหลือแต่กิ่งใหญ่ๆไว้ ต้นนี้ละค่ะ ที่ว่าดอกสีขาวอมเขียวเขียวอมขาวนี่แหละ จับล้างน้ำเรียบร้อย <laughs> ขุดขึ้นมาอีกค่ะ หลังจากเห็นหนอนต้นนั้น ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวปลูกใหม่ค่ะ อีกรอบหนึ่ง ดินเก่าเมื่อกี้นะคะ ที่เคาะออกทิ้งนะคะ ไม่ใช้ละ เอาดินใหม่ทั้งนั้นนะคะ